มื่อวานหนูบอกว่าหนูป่วยเขาก็นึกว่าหนูแล้วเมื่อกี้เขาโทรหาหนู
เมื่อวานหนูอ้วก
หนูก็บอกว่าหนูไม่ไหวแล้วหนูขอหลับก่อน
ไม่มี
หนูสบายดีทุกคน
ดูไม่ธรรมดา
ปุไปเรื่อยไปเปื่อย
หนูหลอกอ่ะหนูหลอก ทำไมหนูหลอกอย่างนี้
หนูไม่หลอกเลย
แล้วหนูยังกินไอติมอีก
มันกินไม่ได้เหรอ
หนูป่วยยังไงเนี่ย
เราเป็นที่ถุงน้ำแล้วเรากินไอติมไม่ได้เหรอแล้วเราอ้วกนี่เรากินไอติมไม่ได้เหรอ
กินได้กินได้แต่ว่าคนนึกว่าแบบมาจะเจอหนูนอน
พี่จุ๋ม
ตอนแรกนอนเนี่ยลุกขึ้นมากิน
ดีใจไหม
ไหนบอกว่าไม่มาที่นี่อ่ะ
ก็มาดูเพราะเขาคิดว่าหนูป่วยไง
เราป่วยไหม
ไม่ป่วยเลยโดนหลอก
โทรศัพท์อยู่ไหนไม่รู้
เดี๋ยวลองจับใหม่สิหนูอาจจะป่วยก็ได้นะ
โทรศัพท์อยู่นี่ค่ะคุณผู้หญิง
หยิบมา
คุณผู้หญิงหาจริงด้วยคุณบุ๋ม
อะไร โทรศัพท์ฉันเหรอ ใช่ ไหน ขอบใจนะเธอ
ตกใจเลย